สวัสดีครับเพื่อนๆที่เปิดเพจนี้ขึ้นมาดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเขียนว่า New Gift แล้วก็ New Gen แปลตรงๆเลยดีกว่านะครับ New Gift ก็คือ New Giftferine นี่เองนะครับ ส่วน New Gen ก็ New Generation พอมาแปลเป็นภาษาไทยเลยเขียนว่ากิฟฟารีนสายพันธุ์ใหม่ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าผมจะมาชวนทำกิฟฟารีนนะครับ ผมเองทำงานในรูปขององค์กรนะครับ เรียกว่าเราเป็นบริษัทคู่ขนานกับกิฟฟารีน เพราะฉะนั้นเรามีแผนธุรกิจและวิธีการทำงานของเราเองนะครับ ผมมาคลิกตัวนี้ให้ดู เรามาดูกันเล่นๆตรงนี้นะครับว่า เคยไหมครับ นึกว่าเป็นวิธีการทำงานแบบออนไลน์ แต่พอสมัครเข้าไปแล้วไม่มีเครื่องมืออะไรเลย แล้วก็บอกให้เราไปขายของ ให้เราไปชวนคน โอ้โห สมัครไปแล้วเสียดายตังค์นะครับ ไปไหนต่อไม่ได้เลย 99% เซ็งนะครับ แต่การขายของเนี่ยบางทีก็บอกว่า เอ้า งั้นมาทำเพจขายของออนไลน์กัน ก็ขายไม่ออกอีกแหละ ในที่สุดบอกว่า ยังไงคุณก็ต้องทำออฟไลน์ควบไปด้วย อันนี้แหละครับที่น่าเบื่อมากๆ ที่ผมมานำเสนอตรงนี้ก็คือว่าให้ทำงานเป็นออนไลน์ 100% ให้รู้วิธีการทำงานชัดเจนก่อน ค่อยตัดสินใจทำนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยที่สำคัญห้ามลงทุนนะฮะ ผมจะผ่านเพจนี้ไปเลยนะครับ และตรงนี้นะครับ ผมเขียนมาเตือนสติเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ บอกว่า ใครก็ตามที่ยังหลงเชื่ออยู่นะครับว่า ให้ทำกับบริษัทนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ โด่งดังมากจากต่างประเทศ เป็นต้นสายแล้วคุณจะรวย สามารถชวนคนได้ทั่วโลก แล้วก็มีการจ่ายแบบมันนี่เกม เป็นเงินต่อเงินจับคู่จ่ายอะไรพวกนี้ให้ระวังให้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ ก็มีธุรกิจพวกนี้เข้ามาเยอะมาก ประเทศเราไม่ควรจะต้องขับเคลื่อนด้วยธุรกิจประเภทนี้นะครับ ผมจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปเลยนะฮะ เพื่อนๆค่อยๆดูค่อยๆคิดกันเองนะครับ จริงๆแล้วประเด็นพวกนี้ผมมีมาเตือนเยอะมากเลยนะครับ เพียงแต่ตอนนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเตือนอย่างเดียว ตั้งใจจะให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการอย่างชนิดไม่ต้องลงทุน ผมจะตัดมาให้ดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ผมอยากให้พวกเรามองแหล่งเงินที่มั่นคงจริงๆนะครับ ที่เขาจ่ายเยอะ จ่ายง่าย และจ่ายยั่งยืน ตรงนี้ผมได้พิจารณารอบคอบแล้วผมเลือกได้บริษัทเดียวจริงๆ คือบริษัทกิฟฟารีน เพราะว่าอะไร เพราะว่านอกจากความมั่นคงแล้วเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์ราคาไม่สูง เหมาะกับคนไทย แล้วตอนนี้โฆษณาเพียบนะ กิฟฟารีนกับคนไทยตอนนี้ผูกพันกันมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะชวนใครใช้สินค้าเนี่ยง่ายมากๆ และเดี๋ยวถ้าดูวิธีการในการขึ้นตำแหน่งของเรานะครับ ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะครับ เงินที่เราจะได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ควรจะมาจากการบริหารจัดการ แล้วได้ส่วนที่ควรจะเป็นค่าการตลาด ซึ่งค่าการตลาดอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะตกอยู่กับห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ซึ่งก็จะถูกส่งออกไปต่างประเทศ เอาละครับ แต่เราพูดในส่วนของเรากันดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจนะครับในภาคออนไลน์เนี่ย แล้วบอกว่า ให้เราได้ค่าชวนคนได้ค่าหัว ผมถือว่าตรงนี้เป็นรายได้หรือว่าเป็นเงินที่เข้ามาแบบฉาบฉวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะมีรายได้ยั่งยืนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าหลายๆอย่างที่ทำไปเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายก็กินหมด ในที่สุดเป็นหนี้เป็นสิน เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ บริหารไม่ดีเป็นหนี้เป็นสินทั้งนั้น แต่สำหรับเราเนี่ยในการทำออนไลน์ 100% ค่าใช้จ่ายต้องต่ำมากๆด้วยนะครับ ผมเล่าประวัตินิดนึงนะครับ ผมเองเนี่ยทำออฟไลน์มาอย่างเต็มตัวก่อนเลยนะฮะเมื่อปี 2550 นะครับ แต่ว่าเติบโตเร็วมากนะครับ ตอนนั้นเดือนมิถุนาเป็น Gold นะครับ เป็น Gold นี่คือหมายว่าทำยอด 45,000 ในเดือนเดียวนะครับ กรกฎาเป็น Mercury หมายความว่าผมทำแล้ว ผมทำ3 Gold ในเดือนเดียว สิงหาเป็นจูปิเตอร์ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าผมทำอีก3 Gold ในเดือนสิงหา เสร็จแล้วตุลานะครับ ตุลาเป็นวีนัส วีนัสตรงนี้ผมทำ4 Gold นะครับ ธันวาเป็น Saturn แสดงว่าผมทำอีก5 Gold Gold ละ 45,000 เป็นไปได้ไหมครับ มีใครอยากจะทำแบบนี้มั้งครับ เหนื่อยนะฮะ แต่ว่าผลแห่งความสำเร็จตรงนั้นเน่ยเป็นความสำเร็จระยะสั้นนะครับ เพราะความสำเร็จระยะสั้นเนี่ยเกิดรายได้ไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นคนที่ตามเราก็ตามไม่ไหว ผมเอาเทคนิคทั้งหมดขึ้นมาบนโลกออนไลน์ แล้วมายกให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ ดีไหมครับ ทุกคนสามารถจะทำได้แบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วสามารถจะทำได้โดยที่ใช้เครื่องมือที่ผมจัดเตรียมไว้ทั้งหมด ผมก็มาเตรียมเครื่องมือแล้วก็เริ่มเปิดใช้ในเดือนมิถุนาคราวนี้ห่างกันกี่ปีครับ ขึ้นปีที่ 6 แล้วนะ ปีที่ 6 เนี่ย ปี 2556 มิถุนาเช่นเดียวกันนะครับ ผมเริ่มใช้เครื่องมือเหล่านี้ ปรากฏว่าตอนนี้ผมเป็นคนสร้างแล้ว มิถุนาผมสร้าง1โกนะครับ ไล่มาจนถึง 4 เดือน กรกฎาคมสิงหากันยาตุลา ตอนนี้ขึ้นเดือนพฤศจิกา 2556 ผ่านไปนะครับ 4 เดือนขึ้นเดือนที่ 5 เนี่ยนะครับ เราสร้างไปแล้ว 30 โก ตอนนี้ยอดทีมเราตกเดือนละ 1 ล้านละ แล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แค่นี้มั่นใจพอหรือยังครับ กับการที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจแบบไทยๆ ซึ่งมีรายได้ยั่งยืนจริงๆนะครับ ตรงนี้ผมบอกได้ตรงๆเลยว่าผมใช้หลักวิชาในการบริหารการสร้างผลลัพธ์ แล้วก็ทำให้เกิดตัวตั้งแห่งความสำเร็จ แล้วเราทำตามนั้น ได้ผลตามที่เราสร้างตัวตั้งทั้งหมดเลย เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆมีความสนใจนะครับ แล้วไม่มองข้ามแหล่งเงินที่สำคัญนะครับยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ เข้ามาร่วมกันใช้ระบบด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ